สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมนะครับผมที่เข้ามาชมนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชม ที่เป็น เอฟ ซี ช่างบิ๊กหรือว่าผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่นะครับผม ที่มีใจอยากติดตั้งเทอร์โบหรือว่าเข้ามาดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วแต่นะครับผม วันนี้ช่างบิ๊กมารีวิวสินค้านะครับสินค้าของทางอู่เนาะ ชุดเทอร์โบ แอล สี่สิบ นะครับวันนี้มาสองคันนะครับผมจัดสเปคเทอร์โบญี่ปุ่นนะครับผมญี่ปุ่นสเปคงานหนักงานลุยนะครับ หลายๆคนก็คงเป็นมือใหม่นะครับผมมือใหม่กลัวติดตั้งเทอร์โบแล้วกลัวเครื่องร้อนนะครับผม ที่เรามาติด ติดไปแล้วเครื่องจะร้อนเครื่องจะพังไหมนะครับหลายๆคนยังมีคำถามตัวนี้ที่คาใจอยู่ผมก็กล้าตอบได้เลยว่าสเต็ปผมร้านผมนะครับ รับประกันครับไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเครื่องร้อนนะครับผมใช้งานยาวๆได้ทั้งวันนะครับผมเพราะว่าบางทีเราไปลุยงานหนัก งานไถงานปั่นทั่วไป งานไล่ กลัวเครื่องร้อนนะครับผมช่างบิ๊กก็กล้ารับประกันนะครับว่าไม่มีปัญหาเครื่องร้อนแน่นอนยกเว้นแต่ งานไถที่แบบฟางเผานะครับผม ฟางเผานี่ก็จะร้อนนิดหน่อยนะครับผมเราต้องขยันเคาะตะแกรงหม้อน้ำเอานะ แล้วก็ติดไปแล้วเครื่องจะพังไหมจะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับ ตามที่ผมทำมานะตามที่ผมทำมาก็สี่ปีห้าปีหมดงวดพอดีก็สบายๆนะครับโบยังไม่พัง ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่คนดูแลด้วยนะครับผม แต่เทอร์โบผมรับประกันว่าสเต็ปนี้แท้ญี่ปุ่นผมทนแน่นอน ตัวนี้เป็นแท้ญี่ปุ่น วี จี เอส นะครับผม ผมโมโครงหลังให้เรียบร้อยนะครับผม เป็นสูตรโครงหลังที่ผมแก้นะครับผมแก้ทั้งระบบเลยเพื่อจะไม่ให้มีปัญหาเครื่องร้อนนะครับผม เพราะว่าโบ วี จี เอส ตัวนี้มันเป็นโบที่บูทมาเยอะนะครับบูทมาเยอะแล้วจะเจอปัญหาเครื่องร้อน ดังนั้นเราต้องรู้วิธีแก้นะครับผมถึงจะเอามาติดตั้งให้ลูกค้าได้ถึงจะกล้ารับประกันลูกค้าว่าเฮ้ยเอาไปใส่แล้วมันจะดีกว่าของค่ายอื่นแน่นอนนะครับผม เราต้องทำของเราให้มันเด็ดกว่า ค่ายอื่นนะครับ การติดตั้งก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับผม ไปถึงก็ยกใส่ตรงรุ่น นะเสียงหอนลั่นๆนะครับผม ถ้าเป็นงานจอดเบิ้ลนะช่างก็จะให้หอนประมาณรอบ สองพัน ขึ้นไปนะครับผมจะไม่ให้หอนเร็วนะครับผม เพราะว่า ถ้าหอนเร็วปุ๊บบูทมันจะเยอะนะครับในรอบสูงๆ เวลาเราอัดดินหนักๆอย่างนี้นะครับบูทมันจะเยอะ แล้วมันจะคุมยาก นะฮะ ผมเล่นบูท ถ้างานดันแนวนี้นะครับบูทอยู่ประมาณเจ็ดปอนด์แปดปอนด์นะครับผมสำหรับโบตัวนี้ ดังนั้นผมจะมีระบบระบบ wastegate คุมนะครับ คุมเพื่อความปลอดภัยของเครื่องยนต์ นะครับ วันนี้ลองสองคันนะครับผม นี่ โอ้โหเสียง แต่คันนี้จะหอนแรงกว่านะ นี่แหละครับผมรถแต่ละคันไม่เหมือนกันนะครับ เครื่องเดียวกันสเปคโบตัวเดียวกันแต่สภาพเครื่องหลายๆอย่างนะครับช่างก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเทอร์โบตัวเดียวกันนะครับผม คันนี้หอนแรงกว่า เรื่องความแรงก็กินกันไม่ลงนะครับผม นี่แหละครับผม เทอร์โบตัวนี้ผมจะมีกระป๋อง wastegate ไว้คุมก็ไว้คุมในงานแบบนี้แหละครับเวลาเรากดหนักๆมันไม่มีใครยกคันเร่งหรอกครับเนี่ย อย่างนี้ ตัวนี้ก็คือเสียงที่ลูกค้าได้ยิน เนี่ยเสียงที่ลูกค้าได้ยินดังทุ้มๆนี่ก็คือเสียง wastegate ตัดนะครับผม wastegate ทำงาน เราต้อง save เครื่องให้ลูกค้าด้วยนะครับผม พยายามทำให้ลูกค้าใช้งานหนักได้ แล้วก็ใช้ได้นานๆ นี่ครับ เอกลักษณ์เฉพาะของอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับตัวนี้ปรับปรุงแต่งโครง โมหลายๆอย่างให้เรียบร้อยไม่ว่าจะเรื่องความแรงแล้วก็ save เครื่องนะครับผม นี่ฮะ เอาละ นะครับผมลองพอเป็นพิธีนะครับผมคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับผม นี่ฮะเสียง การติดตั้งก็จะมีใส่สปริงนะครับผมใส่สปริงไล่สปริงตามอาการรถนะครับผมรถแต่ละคันก็ไม่เหมือนกัน นี่ ผมยืนถ่ายอยู่ไกลๆนะครับผม ที่ยืนไกลๆก็เพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้ชมเสียงเทอร์โบที่ใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงสมจริง ไม่ใช่ไปยืนถ่ายจ้อๆที่ปลายท่อแล้วบอกว่าลั่นๆอันนี้ไม่เอานะ ตัวนี้จะเป็นสเปคที่เงียบนะครับผมนุ่มเงียบ เน้นหอน นี่ครับผม เสียงที่ผู้ชมได้ยิน ทุ้มๆแตกๆนะครับก็คือเสียงของเวกเกตนะครับผมที่เป็นสูตร ทางอู่ช่างบิ๊ก นะครับทำไว้ save เครื่องนะครับผมเห็นไหมงานดัน งานแค่งานดัน wastegate ยังตัดเลย นี่ครับผมก็คือระบบทำงานสมบูรณ์ ครับผม ลูกค้าสามารถ ลุยๆได้ทั้งวันทั้งวันนะครับผม โอ้โห หอนลั่นๆนะครับผม ยืนอยู่ไกลมากนะครับผม อยากให้ผู้ชมได้ยินเสียงที่ใกล้เคียงของจริงที่สุด สำหรับใครที่เคยใส่ท่อลั่น อยู่แล้วนะครับผมใส่ชุดนี้ไปอาจจะไม่ถูกใจนะเพราะว่ามันจะเงียบกว่าชุดท่อลั่น ถ้าใครเคยใส่ท่อลั่นผมแนะนำเป็นโขงซิ่งไปเลยครับผมเสียงมันใกล้เคียงของจริงแต่ถ้าคนไม่ซีเรียสอะไรมากมาย ชุดนี้จบนะครับผมสำหรับ คนที่เคยใส่ท่อลั่นมาก่อน อ้าวทั้งไถทั้งดัน อ่ะ ปวดเนาะ รีวิวนะครับผม ก่อนส่งงานนะครับผมฟังเสียงกันก่อน โอเคครับ ก็ฝากติดตามผลงานช่างบิ๊กด้วยนะครับผม วันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ